ค่ะ อันนี้น้องจะกินอะไรคะ
จะกินกุ้งโดนัท
โดนัทกุ้งค่ะ เดี๋ยวเทก่อนนะ ว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ ว้าว ชิ้นใหญ่จังเลย นี่นะคะ โดนัทกุ้ง ร้อนจังเลย หนูจะกินได้เหรอ กินได้ไหม เอาบีบซอส
<laughs> โอ้ยร้อน
เอาอันนี้อะไร Chick and roll เหรอ
ใช่
Chick and roll เท่าไหร่นี่
ห้าสิบเก้า
อือหือ Chick and roll
บับไก่
Chick and roll น่าทานไหม อันนี้อร่อยนะแป้งอร่อยมากเลยอันเนี้ย
เขาบอกว่ามันเหมือนไก่บับ
กินเลย ร้อนนะ กัดทีละน้อย อืม
หมูหนาหมาเห่า
เอาวันนี้เขาไม่แถมเหรอ
แถมพรุ่งนี้
เอาเหรอ
ไปดูที่ไหนมา
แถมวันจันทร์เหรอ
ไปดูที่ไหนมา
ก็ดูเมื่อคืนนี้ไง หั่นทางซอสหน่อยไป
โอ้
ร้อน
นี่
<laughs>
นี่ ข้างในเป็นเนื้อกุ้ง
เรากิน
นี
ว้า
่ ขอชิมเลยนะ
อืม
กรอบๆนุ่มข้างใน
นุ่มมากเลย
อืม อร่อยค่ะ
อืม
ข้างในเป็นเนื้อกุ้ง อืม ร้อน ออกจากเตาเลยใช่ไหมเนี่ย
อือหือ
อือหือ
เต่าเลย
อร่อย Chick and roll ขอชิมหน่อยนะ
กินเลย
Chick and roll
Double roll ใช่เหรอ
Double roll เหรอ
อืม
อือหือ
Double roll
แป้งอร่อย แต่ว่าเผ็ดนะเนาะ มันมีรสเผ็ด
มี
อืม
มีหนังไก่ด้วย
อืม ว้าว กรอบ อร่อย
อร่อย
อร่อย คุณน่ะ ถึกใจหลาย เห็นในโฆษณาเมื่อคืนนี้บ่ อยากกินหลายเนาะ วันจันทร์คือจะแถมหนึ่ง สามแถมหนึ่ง
อืม กินก็ไม่ถูกวัน
อืม อร่อยมากค่ะ อาชิมคำสุดท้ายให้พี่น้องดู ว้าว เอาหมดเลย
อร้อน
ร้อน
นึกว่าอร่อยอร้อน
<laughs> นึกว่าจะอร่อยอะร้อน
อร่อย
อืม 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 อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย